ดูข่าวต่างประเทศกันต่อนะครับปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างกองทัพยูเครนกับกบฏแบ่งแยกดินแดนที่รัฐที่นิยมรัสเซียนะครับแต่ว่าคือข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยเริ่มไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาแต่สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าความรุนแรงเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนที่นิยมรัสเซียยังคงยิงถล่มพลเรือนทางภาคตะวันออกของประเทศอย่างหนักนะครับเขากังวลกันว่าข้อตกลงที่มีว่าจะหยุดยิงตั้งแต่เที่ยงคืนของวันอาทิตย์คือเที่ยงคืนที่ผ่านมาตามเวลายูเครนหรือว่า 05:01 น.ที่ผ่านมาอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นครับกองทัพยูเครนนะครับแล้วก็กลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนยังคงสู้รบกันอย่างหนักมากนะครับทั้งทางตะวันออกของประเทศและก็ทางตอนเหนือของเมืองท่ามาริอูโปนะครับซึ่งอยู่ทางระหว่างภาคตะวันออกของยูเครนกับแคว้นไครเมียที่รัสเซียผนวกเป็นดินแดนของตัวเองไปเมื่อปีที่แล้ว มีคนเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่วันพฤหัสอย่างน้อย 26 คนครับเป็นทหาร 11 แล้วก็มีคนบาดเจ็บอีก 40 ทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะประชุมฉุกเฉินกันวันนี้ครับหาทางประคับประคองข้อตกลงสันติภาพซึ่ง ตอนนี้มีความวิตกกันว่าอาจจะไม่มีฝ่ายไหนยอมหยุดยิง ซึ่งทางประธานาธิบดีเปโตรโปโรเชนโกผู้นำของยูเครนบอกว่าจะประกาศกฎอัยการศึกในประเทศครับถ้าหากว่าฝ่ายกบฏแบ่งแยกดินแดนรวมถึงรัสเซียไม่ยอมปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงคือตอนนี้ไม่มีใครหยุดยิงทั้งคู่เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ